รีวิวทรายแมว KAT-TO จากใจคนที่เลี้ยงแมวตัวจริง สวัสดีเหล่าทาสแมวทุกคนนี้นุชแม่จะมาป้ายยาของดีที่บ้านเราใช้ประจำเลยนั่นก็คือทรายแมวจาก
วัน
KAT-TO นั่นเอง ก่อนหน้านี้แม่ก็เจอกับปัญหาเหมือนทาสคนอื่นๆนั่นแหละที่จะต้องมานั่งทำความสะอาดกระบะทรายให้กับเจ้านายริกิและเจ๊หมีดำสัปดาห์เปลี่ยนทรายไปหลายแบบมากเต้าหู้เบนโทไนท์คริสตัลภูเขาไฟบอกเลยว่าลองมาหมดแล้วจนสุดท้ายเนี่ยได้มาลงเอยกับทรายแมวข้าวโพดของแบรนด์
ที่ ทุก เปลี่ยน ทาง บอก แล้ว ของ
KAT-TO นี่แหละค่ะที่ถูกใจที่สุดแล้วถ้าถามว่าทำไมถึงชอบเพราะว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ทาสแมวอย่างเราต้องการ
สุด ก็
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่น
ไม่
การย่อยสลาย และที่สำคัญคือปลอดภัยต่อเจ้านายมากๆ เพราะว่าทำมาจากข้าวโพดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจุดเด่นที่นุชแม่ชอบก็คือ ดูดซับปุ๊บจับตัวเป็นก้อนปั๊บไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องทรายเลอะเทอะอีกต่อไป และกลิ่นหอมของข้าวโพดอ่อนๆช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
อ่อน
ย่อยสลายได้ง่าย สามารถทิ้งลงชักโครกได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องอุดตัน
ไม่
ปลอดภัยต่อน้องแมว เพราะว่าทำมาจากข้าวโพดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายที่นุชแม่ชอบมากๆ ก็คือความคุ้มค่า เพราะว่าใช้ได้นานประหยัดเงินในกระเป๋าพิสูจน์ให้เห็นด้วยการเทน้ำใส่ทรายแคทที่จับตัวเป็นก้อนแล้วแข็งเร็วมากพอไปแช่น้ำละลายเร็วไม่เป็นโคลนเลยสบายใจหายห่วงเรื่องท่ออุดตันแน่นอน
ค่ะ เป๋า โตะ แล้ว สบาย
ถ้าใครที่กำลังมองหาทรายแมวดีๆสักยี่ห้อลองเปิดใจให้
ลอง
KAT-TO ดูนะ ยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอน